เนี่ย มันห้านาทีปิ้งสามชั่วโมงกว่าจะได้กินไม่ได้ง่ายนะคะ ดูนี่ค่ะ ดูขั้นตอนด้วยจ้ะเด้อ บ่ได้ง่ายเลยจ้ะ สามชั่วโมงกว่าจะได้กินเนาะค่ะเนาะ นี่คือขั้นตอนของการปิ้งนะคะ ก่อนจะปิ้งเราต้องแกะแบบนี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าเพิ่นขายมา กี่ปีแล้วป้า
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วจ้ะเด้ออยู่ปากซอยสำเพ็งเนี่ยจ้ะ นะคะ
ปากซอยมังกร
ปากซอยสำเพ็งซอยมังกรหน้าร้านทองเหล็กหงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ
ซอยมังกร
เนี่ยค่ะ กรอกแบบนี้นะคะ เด้อแล้วก็ เนี่ยค่ะ ปิ้งแบบนี้ค่ะ ปิ้งแบบนี้ค่ะ กว่าจะสุกใช้เวลาสามชั่วโมง ขั้นตอนสุดท้ายด้วยจ้าเพื่อนๆจ้า อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ พอสุกแล้วก็จะมาอย่างนี้ค่ะ น้ำเชื่อมเนาะ